ทุกคนเรียกร้องหาหยกยังไงกันเอ่ย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณแฟนคลับที่เรียกร้องหานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเต็มที่มากๆและ
เป็นไงบ้างวันนี้คือแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่ชุดว่ายน้ำจนมาแบบชุดพื้นเมืองรวมถึงชุดราตรีได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วขอเริ่มตั้งแต่เช้าเลยแล้วเข้าห้องดำกันมาก่อนนะคะ
อ่า เป็นยังไงบ้างห้องดำเขาถามอะไรบ้าง
ก็คือมีความกดดันแล้วก็มีความเยือกเย็นค่ะ เพราะว่าห้องกว้างมากแล้วก็เปิดแอร์ทุกตัว
กดดันอยู่หรอเราก็โปรแล้วนะ
โอ้ มันจะมีความแบบสายตาทางคณะกรรมการหลายๆท่านนะคะมองมาที่เราคนเดียวเพราะเรายืนหนึ่งที่เหลือนั่งหมดเลย <laughs> แล้ว
อ่า อ่า อ่ายืนหนึ่งแล้วนะยืนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะเรายืนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือนั่งแล้วก็จะมีความแบบเกรงๆเล็กน้อยแต่ว่าสิ่งที่คณะกรรมการถามก็มักจะสื่อถึงความเป็นตัวเรา อยากให้เรานำเสนอความเป็นตัวเราให้ได้มากที่สุด
อืม ค่ะ
ซึ่งหยกคิดว่าหยกก็ทำออกมาได้เป็นที่พอใจกับตัวเองค่ะแล้วก็รอบต่อมาก็เป็นรอบชุดว่ายน้ำนะคะ
อ่า
เชื่อไหมคะว่านางงามทุกคนเขมวท้องกันหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหมพี่คะ เพราะว่าที่นี่เลี้ยงดีมาก
โอ้โห
กองนางสาวไทยเลี้ยงดีทุกมื้อปกติ
อาหารเหนืออร่อยสู้อาหารใต้ได้ไหม
อร่อยสู้ได้ค่ะ
โอ้โห
สูสีกันเลยนะคะ โดยเฉพาะน้ำพริกหนุ่มนี้หยกชอบมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปกติเวทีอื่นๆ หรือว่ากองประกวดอื่นเนี่ยจะเลี้ยงข้าว วันละ3มื้อแต่ที่นี่5มื้อค่ะ
อืม
ไม่
มันเกินไปไหมโยก
<laughs> มันคือทุกๆ3ชั่วโมงเราจะมีของกินไม่ว่าจะเป็นไปที่ไหนทำกิจกรรมอะไร
อ่า
เราจะมีเบรก เราจะมี welcome drink welcome break
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกที่ที่เราไปมีของกินหมดเลย รวมทั้งมื้ออาหารในแต่ละมื้อที่กองประกวดพาไปทานก็มีสปอนเซอร์ใจดีสนับสนุนการกินของเรา ซึ่งทำให้นางงามเนี่ย10วันที่มาอยู่นี่นะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์และทุก
แล้วเห็นบอกว่าที่นี่คือสปอนเซอร์แบบแน่นแบบจุกๆเลยอ่ะ
แน่นจุกๆจริงๆก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านจริงๆนะคะทำให้เราได้มีความสุขกับอาหารอร่อยแล้วก็ที่พักสุดสบายนะคะ
อ่า แล้ววันเนี้ยอยากให้แบบหยกให้คะแนนตัวเองตั้งแต่แบบรอบชุดว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้คือแบบด้วยความว่าทุกคนเนี่ยไม่เคยเห็นลุคของหยกในการใส่ชุดว่ายน้ำเลย
ค่ะ ไม่เคยเห็นตัวเองก็ไม่เห็น
เนี่ยเป็นครั้งแรก
<laughs> ใช่ค่ะ
ยังไง
ก็วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำก็มีความเกรงความเขินอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าคิดว่าตัวเองก็ทำออกมาได้ดีที่สุดแล้วนะคะให้คะแนน
อ่า ให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์ดีเต็มร้อย
เต็ม 100% วันนี้ยกให้
อืม
99 แล้วกันค่ะ 1% เป็นความประหม่าในหัวใจเล็กน้อยเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเป็นครั้งแรกที่เราจะไปโชว์สะโพกให้คนอื่นเห็น
อ่า อ่า
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าฐานแฟนคลับแถวใต้เราเนี่ยเยอะมากๆเพราะว่านี่ก็มีเพื่อนในเฟซแชร์หยกสนั่นหวั่นไหวมาก
ขอบคุณมากค่ะ
อยากให้หยก พูดถึงแฟนคลับแบบทั่วทั้งประเทศแล้วก็รวมไปถึงคนใต้เป็นภาษาใต้เลยก็ได้
ได้ค่ะขอขอบคุณแฟนคลับหยกทั่วทั้งประเทศเลยนะคะที่ติดตามตั้งแต่การประกวดวันแรกจนถึงวันนี้ตั้งแต่วันเปิดตัวที่เราใส่ชุดสีน้ำเงินที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะจนมาถึงวันนี้ที่เราได้ใส่ชุดราตรีในค่ำคืนนี้นะคะแล้วก็เราเหลืออีก2วันนะคะนั่นก็คือรอบ prelim แล้วก็รอบ final นะคะอยากให้แฟนคลับทั่วประเทศเนี่ยรอติดตามกันด้วยและหยกเชื่อว่าทางทีมงานนางสาวไทยปี
อ่า อ่า prelim กับ final
2563 จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอฝากไปถึงแฟนคลับชาวใต้นะคะน้องยกขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
อ่า น้องหยกขอขอบคุณมากๆนะ
ใช่ค่ะที่เป็นกำลังใจให้น้องยกมาตลอดนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ติดตามจนกว่าจะได้ มีรู้ผลในวันที่
อ่า
13 ธันวาคมนี้นะคะ และอย่าลืมนะคะ2วัน prelim แล้วก็ final นะคะ สนุกแน่นอนค่ะ
อ่า
<laughs>
ขอบคุณน้องหยกมากๆเลยเพราะว่าพี่ๆทีมงานคือตามไปพักแล้วนะคะยังไงขอบคุณมากแล้วก็อีก2วันทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้เต็มที่นะสู้ๆเดี๋ยวมาเชียร์
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ โอ้ย
ไว้เจอกันนะคะ
สวยมากค่ะวันนี้
ยังไงโอ้โหยอมมาก ขอบ